กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม เป็นไงท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 16 นะครับ เย็ดเข้ หวยเอาไปแดกแล้ว <laughs> นะวันนี้ก็หวยเอาไปแดกตามเคยนะครับ ไอสัตว์ 73 73 ใช่ไหมหวยเฮียอะไรออกบนออกล่างเย็ดเข้กูว่าล็อกแล้วล่ะ นะไอเฮียหน้าซีดกันไปตามๆกัน วันนี้ผมได้มอเตอร์วาล์วตรงรุ่น TZR มาแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ มาแปลงจาก VR คันนี้มาเป็น TZ กันนะ ซึ่งเจ้า VR คันนี้หรือว่า VR ซะ ที่มันไม่ใช่ 4MG นะ ไม่ว่าจะเป็น 2JK หรือ 3JF นะครับ มันจะไม่มีกล่องคุม auto lube นะใช่ไหมไม่มีกล่องคุม auto lube ตรงนี้ แล้วก็มันจะเป็นไอ้นี่โง่ๆเลยเห็นไหมนะครับ เราต้องทำการเจาะมันนะ เดี๋ยวเราจะเจาะมันนะครับ วิธีการแปลง VR เป็น TZ เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะ สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องมีเนี่ยมันก็จะ มีชุดไฟใช่ไหมชุดไฟก็พวกเนี่ยชุดไฟก็จะเป็นสายไฟ แล้วก็จะมีมัดข้าวต้มที่เป็นของ TZ นะครับ แล้วก็มีกล่องไฟ กล่องไฟเนี่ยจะเป็น R หรือ M ก็ได้นะ แล้วก็มัดไฟจะเป็น R หรือ M ก็ได้เช่นกันนะครับ ของ VR จะใช้ไม่ได้ ทีนี้ท่านผู้ชมก็ต้องมีเสื้อนะครับมีเสื้อ TZR ส่วนลูกเนี่ยลูกสูบข้างในเนี่ยจะเป็น VR TZ ก็ได้ แต่ว่าเป็นตัวรุ่นจะดีกว่านะครับ ในส่วนของ ลีดในส่วนของลีดก็จะเป็นลีด VR เดิมได้เพราะมันเหมือนกันนะ แล้วก็คาบูจะแนะนำให้เป็น TZ นะครับ เพราะว่าของเดิม TZ เนี่ยมันมาปาก 30 ถ้าเราใส่ VR เนี่ยมันจะแค่ 28 มันได้ไหมมันได้แหละ แต่ว่า มันก็ต้องไปแลกน้ำมันเพิ่ม มันจะยุ่งยากนิดนึงนะ ก็ไม่แนะนำคาบู VR สักเท่าไหร่ N Pro นี่ก็ไม่แนะนำนะเพราะปากมันเล็กนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเออมันดีอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ลองคิดดูนะว่า TZ เดิมๆมันมา 30 แล้วคุณไปลดเหลือปาก 28 อ่ะ ผลมันจะเป็นยังไงล่ะใช่ไหมมันก็ต้องไม่ดีกว่า 30 อยู่แล้วนึกออกไหมทีนี้ส่วนไส้ในเนี่ยไส้ในสำหรับของใครที่เป็น VR เนี่ยก็เป็น VR อยู่แล้วเลยก็ได้นะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากนะครับ พวกปั๊มมอเตอร์ลง auto lube เนี่ยก็สามารถเป็นของ VR ได้เหมือนกันนะข้างในจะเป็นคลัตช์4เสาหรือ 5 เสาก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากมายนะ แล้วก็ต้องมีใช่ แล้วมันก็ต้องมีมอเตอร์วาล์วนะครับ มีมอเตอร์วาล์วก็แล้วแต่ความถนัดว่าคุณอยากได้สีอะไร บางคนมีสีเหลืองก็ใช้สีเหลือง มีสีน้ำเงินก็ใช้สีน้ำเงินนะ แต่บังเอิญผมจะเอาสีเหลืองแหละเขาเสือกเลยสีน้ำเงินไง มีสีน้ำเงินก็น้ำเงินที่แรกอยากได้เหลือง เพราะว่ามันไม่ต้องมาเปิดมาปิดหลายๆรอบนึกออกไหม แต่ว่าสีน้ำเงินเนี่ย ราคามันก็แพงด้วยแหละ <laughs> ไม่อยากได้ว่ามันแพงนี่แหละนะ เนี่ยของพวก VR 3JF 2JK เนี่ย มันจะไม่บุ๋มลงไปนะครับ มันจะไม่บุ๋มลงไปเหมือนพวก 4MG นะ หรือว่า 3JF ตัวที่มันเป็นดิสมันแม่งมีเปล่าวะจำไม่ได้นะครับ ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกัน ถ้ามันมีกล่องคุมมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยคือสบายเลยเราไม่ต้องเจาะอะไรเลยแล้วเราสามารถเอามอเตอร์วาล์วเนี่ยใส่แทนไปได้เลยนะครับ แต่ในกรณีที่มันไม่มีแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนตัวเนี้ยเหมือน 2JK เป๊ะเลยนะครับ เราก็ต้องมาวัดตำแหน่งแล้วเราก็เจาะรูเราไม่ต้องซีเรียสนะว่ามันจะเอียงซ้ายหรือว่าเอียงขวางี้ไม่ต้องนะขอแค่ว่าสายมอเตอร์วาล์วอ่ะมันถึงตัวมูเล่ก็พอนะครับ เนี่ยแล้วก็กะระยะให้มันกลางๆอ่ะแค่กลางๆเนี่ยระหว่างอันนี้กับอันนี้เนี่ยให้มันกลางก็พอนะครับแล้วก็ mark ปุ๊บแล้วก็สว่านเจาะเลย อ่ะผมได้แล้ว ได้รูตรงนี้แล้วนะครับ เห็นไหมเป็นรอยนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาสว่านมาเจาะ ไอเนี่ยซื้อจาก Lazada นะแม่งดีชิบหายแม่งโคตรคมเลยนะใช้งานแบบใช้งานหนักก็ได้อยู่นะครับเนี่ยอันเนี้ย จัดว่าซื้อมาคุ้มเลยไม่กี่ร้อยเลยมันให้มาตั้ง3หัวก็ไปหากันเอามันก็ไม่จ่ายกูเหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยวเจาะไปก่อน เข้าได้ไหมว่าเบอร์10ไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องเจาะไปอีกนิดนึงแต่ว่าอันนี้เดี๋ยว เราเจาะแล้วเราวัดนะครับเพื่อความไม่ผิดพลาดนะ นะท่านผู้ชมแล้วดอกมันคมดีนะครับเนี่ยมันยังไม่ทู่เลยที่ผมใช้มานานมากเลย นะโอเคเนี่ยได้รูประมาณนี้แล้วนะครับเราเอามอเตอร์วาล์วในสอดไปข้างล่างอย่างนี้ นะ ตรงเฉยอันเนี้ยคือท่านผู้ชมควรจะหาหัวที่มันเป็นสี่แฉกและแบนกว่านี้นะคืออันนี้ผมไม่มีถังไงยังไม่มีถังนะครับก็เลยสบายไป อันนี้ก็ยึดไว้ก่อน ทีนี้วิธีใส่สายมอเตอร์วาล์วเนี่ยมันจะมีเส้นสั้นกับเส้นยาวใช่ป่ะเส้นยาวเนี่ยครับให้เอาไว้ทางขวาแบบนี้ นี่ เดี๋ยว ใส่นี่เข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยเส้นสั้นนะครับนี่ TZR TZM ใส่เหมือนกันนะ ใส่ด้านเดียวกันนะครับแต่ว่าจะตั้งวาล์วไม่เหมือนกันซะทีเดียว นะอันนี้จะเป็นอันสูงใช่ไหมอันนี้จะเป็นอันเตี้ยนะเท่ากับอันยาวต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็จำไว้กันง่ายๆเนี่ยแล้วกูก็ต้องวิ่งไปซื้อสายวาล์วมาอันนี้คือผมวิ่งไปซื้อมานะท่านผู้ชมได้เส้นยาวมานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ได้เส้นยาวมาเพราะว่าไอ้สองเส้นเนี่ยผมดูแล้วเหมือนมันจะเท่ากันเลย นะความสั้นความยาวเหมือนมันเท่ากันแต่ว่าไอ้ตัวเนี่ยไม่เท่ากัน เดี๋ยวมาใส่ใหม่แล้วกัน อันนี้คือสายใหม่ท่านผู้ชมเนี่ยสายสั้นมันจะประมาณเนี้ยเนี่ยน่าจะอันนี้เนี่ยสั้นเนี่ยสั้น TZR นะครับมันจะมี TZR กับ TZM เนี่ยมันจะมีเส้นหนึ่งใช้ด้วยกันได้จำไม่ได้แล้วว่าเส้นไหนสั้นหรือยาว เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้สองเส้นนี้แม่งเท่ากันเลยเนี่ย แม่งเท่ากันแต่ว่าไอ้น็อตตัวนี้ไม่เท่ากันเนี่ยนะของ TZM ทั้งคู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะใช้เป็นเส้นยาวผมจะใช้เป็นอันนี้นะไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่เนี่ยความยาวแม่งเท่ากันเลย แต่น่าจะอันนี้แหละเนี่ย นะครับส่วนอันยาวก็อย่างที่บอกอันยาวก็เราก็ไว้ฝั่งเลขหนึ่งของมอเตอร์วาล์วนะครับเนี่ยแล้วก็ไว้ฝั่งขวาเนี่ยเส้นยาวไว้ฝั่งขวาอย่างนี้ เส้นสั้นก็ไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะต้องหนุนตรงนี้หน่อยนะครับผมไม่รู้นะจำไม่ได้ว่าไอ้คันเก่าหนุนหรือเปล่าแต่คันนี้ต้องหนุนนะถ้าไม่หนุนเนี่ยสายสั้นแม่งไม่ถึงนะครับและสายยาวแม่งก็ยาวเกินดูดิยาวจนงอเลยเห็นปะ นะคือแม่งไม่พอดีสักอย่าง นะครับเดี๋ยว เหลืออะไรวะเดี๋ยวเหลือใส่แบตใช่TZR เนี่ยสำคัญมากนะท่านผู้ชมมันเพราะมันเป็นวาล์วไฟฟ้านะครับมันเป็นระบบกลไกไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือแบตนะ ถ้าแบตหมดนะครับ แนะนำให้ไปหาแบตมาใส่หรือใครไม่มีแบตใส่แล้วก็ไปหามาใส่ซะนะใครไม่ใส่แบตไปหามาใส่ซะนะครับเพราะว่า ถ้าในกรณีที่เราไม่ใส่แบตใช่ไหม มันจะมีไฟที่ปั่นออกมาจากมัดอยู่แล้วใช่ไหมปั่นปุ๊บเข้าแผ่นชาร์จแล้วก็มาเข้าในเครื่องนะครับมาเลี้ยงแล้วก็มาเข้าแบตอีกทีนึงด้วย ทีนี้ถ้าเราไม่มีแบตนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไฟเครื่องเนี่ยมันก็ยังสั่งให้มอเตอร์วาล์วทำงานนั่นแหละแต่ว่ามันสั่งโดยไฟเครื่องไงเข้าใจไหมพอมันสั่งโดยไฟเครื่องเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าแผ่นชาร์จเสีย จากไอแผ่นชาร์จเนี่ยมันคือตัวแปลงไฟ มันจะแปลงไฟจากกี่ร้อยโวลต์กี่ร้อยวัตต์ไม่รู้แหละแปลงไป12เข้าแบตนะครับแปลงเข้าแบตแล้วก็แบตก็จะมาจ่ายมอเตอร์วาล์วทีนี้ถ้าไฟมันแรงเกินเนี่ยมันจะทำให้มอเตอร์วาล์วคุณช็อตนะครับ แล้วก็จะใช้งานได้ไม่นานพังนะครับสุดท้ายก็จะพังพูดง่ายๆถ้าไม่ใส่แบตเนี่ยมอเตอร์วาล์วจะพังเร็วบางคนบอกเฮ้ยผมไม่ใส่แบตมันก็ยังใช้ได้มันใช้ได้สักพักเดี๋ยวมันก็พังนะครับ เพราะว่าโรงงานอ่ะเขาออกแบบไม่ให้ใช้ไฟฟ้านึกออกไหมให้ใช้แบตนะครับก็ควรจะใส่กันไปซะอย่างน้อยๆถ้าแบบใครกลัวมันหนักก็หาแอมป์ต่ำๆมาใส่อันนี้ไม่กี่แอมป์วะอันนี้มัน5แอมป์นะปกติของ VRTZ มันอยู่แค่เท่าไหร่วะ3แอมป์เองมั้งใช่ไหม นะครับก็หามาใส่กันซะเพื่อ ยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์วาล์วให้นานที่สุดนะครับมีแบตจะดีกว่าเดี๋ยวผมจะต่อแบตแล้วก็ จะ มาสตาร์ทเครื่องกัน มาต่อแบตและต่อง่อยๆอย่างนี้แหละ อันนี้ผมจะตั้งตำแหน่งวาล์วเปิดปกตินะครับเพราะผมขี้เกียจถอดท่อ อันนี้ตึงไปนิดนึงนะมันไม่ค่อยจะตรงนะครับและอีกอย่างรถที่แย้งเสื้อมาเนี่ย ก็ควรจะถอดท่อตั้งวาล์วมากกว่าใส่ตั้งให้ตรง mark นะ เพราะว่าตำแหน่งไอเสียมันจะเพี้ยนไปหน่อยๆนะครับ อ่ะได้แค่นี้มันได้แค่นี้แหละกูเอาแค่นี้ <laughs> ไม่ตั้งแล้วสายแม่งตึงเปี้ยเลยเดี๋ยวต้องรอหาสายใหม่ก่อนนะเดี๋ยวมาฟังเสียงตอนมันทำงานกันดีกว่า ตอนติดเครื่องนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงมันจะเปลี่ยนบ้างไหมนะ จะสตาร์ทติดไหมวะ สายน้ำเงินเนี่ย จังหวะนี้จะเปิดนะครับพอเบิ้ลไปสักหน่อยมันจะปิดมันต้องปิดนะ ปิดโอเคมอเตอร์วาล์วทำงานปกตินะครับ เสียวเรื่องน้ำมันที่ไหน <laughs> ทีนี้พอมันมีวาล์วแล้วเนี่ยเสียงมันก็จะใสขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาวาล์วมันปิดเนี่ย ไอเสียมันจะออกน้อยอันนี้กูลืมไปเลยว่ากูไม่ได้ใส่น้ำไม่ใส่น้ำมันเครื่องนะเนี่ย เอาประมาณนี้ไปก่อนนะ <laughs> นะเดี๋ยวเสียงมันดังรบกวนคนอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการแปลง VR เป็น TZ นะครับโอเคทีนี้ก็กลายเป็น TZ เต็มร้อยแล้วนะครับ TZ 100% แล้วเพราะว่าวาล์วทำงาน เดี๋ยวต้องไปหาซื้อสายมอเตอร์วาล์วใหม่นะเนี่ยแล้วก็เป็นเสื้อถ้าใส่หัว TZM นะครับก็ต้องใช้ ชุดเนี่ยถ้าเป็นมอเตอร์วาล์ว TZR นะก็ต้องใส่สายมอเตอร์วาล์ว TZR นะครับ แล้วก็จะมี มัดไฟใช่อย่างที่บอกไปนะครับมีพวกมัดไฟ ไอเนี่ยไอแม่เหล็กเนี่ยจะใช้ของ VR ก็ได้นะมันเหมือนกันนะแต่หม้อน้ำอย่างที่บอกไปนะครับไม่แนะนำให้เป็น VR เพราะว่ามันเล็กใบมันเล็กนะมันสู้ TZ ไม่ได้นะครับ โอเคก็หลักๆก็จะประมาณนี้ก็จะมีหัวมีชุดไฟมีมอเตอร์วาล์วมีกล่องนี่อ่ะ เนี่ยกล่องเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกูนึกว่าทีแรกนึกว่าเล็ก CGI ก็ว่าทำไมเสียงมันไม่ใส มันไม่ใช่กล่องเล็กนะครับถ้าเป็นกล่องเล็กเนี่ยจะว่าไปอย่างนี้ไม่ใช่แม่งแบบของเทียมตลาดโง่ๆเลยเนี่ยไม่มีเล็กไม่มีอะไรเลย ไม่รู้ละไฟแม่งแรงไม่แรงดีไม่ดีไม่รู้นะครับเดี๋ยว ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ยังไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าว่าอาจจะมาลองเปลี่ยนคอยนะครับผมจะมาเปลี่ยนคอยให้ไฟเนี่ยมันแรงขึ้น เนี่ยในคอยเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย คอยอะไรก็ไม่รู้เหมือนจะเป็นคอยเดิมมั้งเนี่ยเดิมเทียมอะนะในของเดิมนะเดี๋ยวผมจะหาคอยส้มที่ไฟมันแรงมาใส่นะครับ จะมาลองไล่เสียงดูว่า เสียงท่อมันจะใส่ได้ขนาดไหนนะเรื่องน้ำมันอะไล่ไม่ยากแต่เรื่องไฟอะเราต้องไล่เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนคอยแล้วก็กล่องให้ไฟมันแรงขึ้นนะครับส่วนมัดสตาร์ทเนี่ยเดี๋ยวว่าอีกทีนึงเพราะว่าผมแกะมาดูแล้วมันยังใหม่อยู่ นะอาจจะไม่ยุ่งกับมัดสตาร์ทก็ได้เดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะครับสำหรับ VR แปลงเป็น TZR อ้อส่วนเรื่องท่อผมลืมบอกไป ท่อแนะนำให้เป็น TZR นะครับหรือว่าเป็นTZM ก็ได้แล้วแต่ใครจะชอบแต่ไม่แนะนำให้เป็นของ VR เพราะว่ามันรีดเกินไปนะครับไอเสียมันจะออกไม่ดีเท่าของ TZ และใบมันเล็กด้วยโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ
Okay. Yeah.